คนละข้าง แหมมีอะไรวะ ไม่ถึงเลยดูนี่ ว่ามันพอบ่น่าจะได้ หน่อไม้ดิบเนาะ
ขนฟืนครับวันนี้
ไม่อย่างไม่เข้าวะ
ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วครับ ฟืนเต็มบ้านเลย โอ้ย หอบเลย
หอบแดกเลย
หน้าหนาวใกล้จะมาถึงแล้วฟืนก็มา
การแสดง ครับ
เป็นไงเหนื่อยไหม
เมื่อย เมื่อย
เพื่อหน้าหนาวของเราครับ ขนคืน
บ่ได้
ขนฟืน
ยิงว่าคือขนบ่ว่าก็ไปนั่งอยู่ซื่อบ่ได้บ่นี่ก็มีอึ่งนี่แหม
เจ้ามาได้ใช้งาน
บ่ได้ใส่งานผมไปอยู่ นั่งกินเบียร์ขาวอะไรบอกว่าก็ปีอึ่งเลยว่ะ ไม่ใส่เลย
ใช้ก็ไม่ได้ใช้เนาะ โอ้ สองชั้นแล้ว สองแถวแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยเคลียร์ หมดแล้วครับ ดูผลงาน ป๊าดสามแถว
วันนี้ทั้งวันเงี้ยบอกเอาเลยไปไปไป
เสร็จภารกิจครับ
เอาผมมันลด
แม่งเดาบา
เดี๋ยววันจันทร์มันก็มาเอา
<laughs>